ลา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 เรามาเล่นแถวนี้กันดีไหมพิงกี้วอล ใช่แล้วจ้ะพี่พิงกี้พาย เอ๊ะอะไรนะฮะ อะไรเนี่ย นี่มันรูปมาริตันโพนี่นี่นะ ฟอเตอร์ชัยแรลิตี้แอปเปิลแจ็คสไปร์เรนโบว์แดช ทวยเอ้าไม่ใช่มีใครได้นี่ ทไวไลท์แล้วก็ฉันนี่สวิตตี้เบล แล้วก็ลาลิตี้ เขามีโยโย่ตัวเราด้วยดูสิ มีกระเป๋าแล้วก็กล่องเบนเทนด้วยกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าขนมหวานด้วยสิ ว้าวสุดยอดมากเลยใช่ไหมพี่ ใช่จ้ะพี่อยากแกะเร็วๆแล้ว พวกเธอฉันมาแล้วพวกเธอเดินเร็วจังเลยเนี่ย มาเร็วๆสิสไปซ์เดี๋ยวไม่ทันหรอกเอ๊ะนี่อะไรเนี่ยโอ้ตัวฉันหล่อจังไงแลริตี้สุดสวย แลริตี้ วิแลริตี้ อย่าบ้าแลริตี้เป็นหน่อยนะเราจะต้องมาแกะแล้วมหัศจรรย์มากๆเลยแหละ ใช่ฉันอยากแกะเร็วๆเหมือนกันรีบแกะกันเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไวโอเลตโอมิเคิลนะคะ วันนี้เราเพิ่งได้ของมาใหม่ตอนปิดเทอมนะคะอย่าลืมรีวิวนะคะเพราะงานเรามันเยอะอะ แล้วก็ประมาณจะป.4 แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของ อันแรกก็จะเป็นโยโย่ My Little Pony นะคะ อันนี้เราได้จาก เราซื้อมาจากบ้านเราเนี่ยแหละอะไรนะ10 บาทนะคะ เป็นรูป Fluttershy Rarity แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Sweetie Belle ตัวนี้เราไม่รู้นะคะว่าเป็นใครแต่ก็น่ารักอยู่ นี่ก็มีคำเขียนว่า My Little Pony PONY เป็นโยโย่ที่ยืดดีมากๆเลยนะคะ สามารถเอาโพนี่เข้าไปในนี้ได้ด้วยวิฉันจะยัดเธอเข้าไป อันนี้มันก็เล่นดีมากๆเลยนะคะโอเค อันที่หนึ่งต่อไปแล้วนะคะ อันที่สองก็จะเป็นอันนี้ กล่องเบนเทนนะคะถ้าเกิดเราจะเปิดได้เราจะต้องไขรหัสก่อน อันนี้เราซื้อมาจากบ้านเราเหมือนกันอันละ25 บาทนะคะ เราจะต้องไขมันให้ได้นะ เอ้ย นี่ไง เรายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะคะ บอกว่ารหัส69แต่เราจะลองดูกัน แล้วมาเอ้ยเอ๊ะ ตอนที่เราเปิดมันก็เป็นแบบนี้นะคะ โอ้ดีมากเลยยังไม่ได้ปลดรหัสเลยนะคะ แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่น่าจะเป็นผักนะ นี่น่าจะเป็นอาหาร ส่วนนี้น่าจะเป็นแผ่นน้ำแข็งของเอลซ่า เอ้ย และนี่ก็น่าจะเป็นไม้คทานางฟ้าอูวิวับมากๆเลยดูสิ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นชุดเครื่องเล่น มีชุดเป่ายิงฉุบด้วยชุดผลไม้ นี่คืออะไรอ่ะ เป่ายิงฉุบเหรอ เก็บเป่ายิงฉุบได้ อ๋อเรารู้แล้วถ้าเกิดเราเล่นกับน้องเราก็ สามารถเลื่อนได้ด้วยนะ ถ้าเกิดเรากดอันนี้หนึ่งครั้งแล้วเราได้ใบกระดาษนี้แล้วน้องเราเล่นน้องเรากดแล้วน้องเราได้อะไรเนี่ย เราไม่รู้นะคะว่าคืออะไรถ้าเกิดทุกคนบอกก็บอกด้วยนะคะ นี่ถ้าเกิดน้องเราได้ กำปั้นเราก็ชนะน้องเราหรือน้องเราชนะก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเกิดน้องเราได้กรรไกรแล้วเอากระดาษน้องเราก็ชนะนะคะเล่นแบบนี้ทีนี้เข้าใจหรือยังคะ โอเคเสร็จไปแล้วเซตที่2แล้วเรามาดูอันต่อไปนะคะอุ้ย อันนี้เป็นกระเป๋าหนักมากเลย แต่มีของในที่พิเศษมากๆแน่ๆเลยนะคะ ได้แล้วมีอะไรอ่ะ อะไรเนี่ยอ่ะ ทำน้องออกยากจังเลยอ่ะ นี่มันคืออะไรเหมือนแว่นส่องขยายเลยอ่ะ อย่างนั้นเราจะลองดูแล้วกันนะ <gasps> จริงด้วยดูสิมันใหญ่มากๆเลย ดูสิ ว้าวอะไรตี้ตัวใหญ่มากๆ แล้วลองมือเราแหละ เร่ว้าวมือเราอ้วนมากๆเลยนะคะทุกคน ส่องได้ดีมากๆเลย แล้วอันต่อไปอะ อะไรเนี่ย เป็นคอกน้องหมาหรือคอกน้องแมวเลยอะมีอะไรอีกไหม ใบอะไรอะ เฮ้ย เอ๊ะมีคำเขียนเล็กน้อยๆ คุณผู้ชมอ่านออกไหมคะทำไมอ่านไม่ออกเลยอ่ะ มันต้องแถมมากับนี้แน่เรารู้แล้วเขาจะต้องให้ใช้แว่นส่องขยายอย่างแน่นอนเลย นี่ให้ส่อง ดีมากๆเลยเซตเนี้ยพิเศษ อะไรอ่ะ เอาไปใส่กับตุ๊กตา ไหนก็ได้ อ๋อ เขาให้แบบนี้นี่เอง นี่คือปลอกคอ ไปใส่กับตัวไหนก็ได้ ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ของพวกนี้ชิ้นพิเศษมาก ใครชอบชิ้นไหน ก็บอกได้เลยนะคะ มี3เซตนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราก็ขอจบแค่นี้นะคะ โอเคลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย